สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมวันนี้โปรโมชั่นนะครับผมโปรโมชั่นจุกๆนะครับผมเอื้องกุหลาบกระเป๋าเปิดแบบนี้นะครับผม ขายสามกรัมแบบนี้เลยสามกรัมสามกิโลนะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่ทนแดดนะ ทนแดดเลี้ยงง่ายนะครับผมกำลังมีช่อดอกนะครับดอกหอมครับดอกเป็นพวงแบบนี้เลยนะครับผมมีช่อดอกไปแบบนี้เลยดอกหอมมากนะ สามกรัมแบบนี้นะครับผมจัดราคาโปรโมชั่นสามกรัม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทสามกิโลส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มไปเลยนะสำหรับใครที่อยากได้กล้วยไม้ป่าแท้ที่ทนแดดแบบนี้จัดไปในราคาจุกๆเลยสามกรัมสามกิโล หนึ่งพันสี่ร้อย บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มท่านใดสนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมแอดไลน์มาได้เบอร์นี้เช่นกันกล้วยไม้ป่าแท้ที่ทนแดดเลี้ยงง่ายดอกหอมนะครับผมกล้วยไม้รับไปติดต้นไม้ได้เลยหรือใส่กระถางแขวนปลูกก็ได้เอื้องกุหลาบกระเป๋าเปิดนะครับผมจัดโปรโมชั่นจุกๆแบบนี้เลยท่านใดสนใจนะเซตนี้นะครับผมมีหลายเซตครับผมเซตนี้สามกิโลนะครับผมสามกิโล หนึ่งพันสี่ร้อย บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มจัดโปรโมชั่นถูกๆนะครับผมโปรโมชั่นสุดคุ้มในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมแอดไลน์มาได้เลยเช่นกันกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ เอฟ สินค้ากดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนจะได้เป็นกำลังใจให้ท่านนะสำหรับเอื้องกุหลาบกระเป๋าเปิดนะครับผมเซ็ตกอใหญ่ๆแบบนี้เลยเป็นไม้กิโลนะครับผมไม่ใช่ไม้กอนะโทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ครับผมหมดหนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มแอดไลน์มาได้เลยเช่นกันที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับกุหลาบกระเป๋าเปิดพร้อมดอกหอมๆนะสวัสดีครับ